ครับสวัสดีครับทุกท่าน ปัจจุบัน เด็กเริ่มมีปัญหา เป็นภูมิแพ้นะครับ แล้วก็ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีเหตุผลเพราะว่า <coughs> ปัจจุบันสภาวะแวดล้อมเนาะ และอาหารการกิน และการเลี้ยงดูเนี่ยผิดแผกแตก ต่างไปจาก คนโบราณนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำนะครับว่าตามศาสตร์ของแพทย์แผนไทย กรณีที่เด็กคลอดใหม่นะครับ ก่อนทานนมแม่ครั้งแรก แนะนำว่า ควรจะมีน้ำผึ้งป่านะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนชา ล้างมือนิ้วให้สะอาดโดยเฉพาะนิ้วชี้แล้วก็ป้ายน้ำผึ้งนะครับ ใส่ในลิ้นของเด็กนะครับ แล้ว เด็กเองเนี่ยจะค่อยๆกลืนลงไปเป็นการขับ ขี้เทานะครับ ในลำไส้ใหญ่ของเด็กที่เป็นอุจจาระ ขณะที่อยู่ในครรภ์ของพ่อแม่นะครับ ถ้าขับขี้เทาไม่ออกหรือออกไม่หมดนะครับจะทำให้มีปัญหา เป็นโรคตานซางขโมยและก็ทำให้เลี้ยงยากมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะนะครับเพราะนั้นก็เลยอยากจะ ฝากว่าสำหรับท่านใดที่กำลังตั้งครรภ์เนาะ แล้ว การที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับหรือเลี้ยงด้วยอาหารอื่นเนี่ยควรจะขับของเสีย จาก ลำไส้ใหญ่ในทารก ก่อนที่จะได้ทานอาหารมื้อแรกนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดโรค อื่นๆตามมานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหา ก็ติดต่อนะครับปรึกษา ที่ สถาบันปัญญาไทยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เก้า ครับสวัสดีครับ